สวัสดีค่ะพี่ๆพบกับบ้านสวนพวงทอง99นะคะ นี่คือ วัสดุปลูกของทางสวนนะคะก็จะเป็นใบก้ามปูแบบนี้เลยใบก้ามปูล้วนๆเลยค่ะ ไม่มีดินผสมไม่ได้มีอะไรเลยนะคะพี่ๆเพราะว่าเวลาเขาย่อยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นดินเอง นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บจะพาไปดูว่าเวลาเอาใบก้ามปูลงมาจากรถแล้วต้องทำอะไรบ้าง นี่ค่ะ นี่นะคะพี่ๆนี่คือเวลาที่ เราเอาใบก้ามปูลงจากรถแล้วก็จะมาแบบเป็นกองใหญ่ๆแบบนี้เลย พอเราเอาลงมาเสร็จก็เอามากองเอาไว้ เดี๋ยวเขาก็จะย่อยไปเองตามธรรมชาตินะคะไม่ต้องแบบหมักไม่ต้องอะไรเลย ย่อยเองตามธรรมชาติก็จะมีพอเรามาถึงเนี่ยพอเวลาเขาย่อยแล้วเราก็จะมาคัด เอาพวกกิ่งแบบเนี้ย พวกกิ่งแบบนี้นะคะพี่กิ่งแบบกิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยเอาออก ให้เหลือแต่ใบ นี่ให้เหลือแต่ใบแบบนี้ พอเหลือแต่ใบเสร็จเราก็จะไปทำแบบนี้ค่ะพี่ ชืบ ไปร่อนค่ะไปร่อน ไปร่อน เอามาร่อนนะคะที่เอาไว้ร่อน
สำหรับปลูกต้นเล็ก ถ้าต้นใหญ่ก็เลือกเป็นใบๆได้เลย
พอเวลาร่อนออกมานะคะ ก็จะเป็นใบย่อยๆแบบนี้แม่มานี่ให้หน่อย
แป๊บนึงเนี่ยแม่แป๊บก็ขยับไปนิดนึง
นี่นะคะก็จะเป็นใบอย่างนี้แล้วคุณแม่ก็จะตักมาอีกทีนึง แล้วก็จะมาร่อนอย่างนี้อีกหนึ่งรอบ เพื่อเอาผงแบบนี้ออกนะคะ
ก็ได้เป็นหนึ่ง
ก็จะได้เป็นแบบเป็นเนื้ออย่างที่แป๊บให้ดูต้นคลิปเลยค่ะพี่ นี่แบบนี้คือเอาไปปลูกไม้กระถาง4 นิ้วนะคะคือเอาไปปลูกไม้กระถาง4 นิ้ว นี่ค่ะ
นั่น เลือกหินเลือกใบไม้ที่ไม่ใช้ออก เนี่ย อันนี้ก็ไปใช้ได้เลย
อันนี้ก็จะปลูกกระถาง4 นิ้วนะคะ
ถ้าไม้ใหญ่อ่ะให้เลือกเป็นใบๆเอา เลือกใบๆก็จะประมาณ นี้
ไอ้ผงแบบนี้เราก็จะไปปลูกแคนตัสแทนค่ะพี่หรือว่าเอาไปเพาะเมล็ดก็ได้ นี่นะคะอันนี้เราไม่ใช้ปลูกบอนนะคะพี่เพราะมันจะแน่นเกินไปแล้วทำให้รากดำทำให้รากเน่า
อันนี้
อันนี้ก็จะคือใบใหญ่สำหรับปลูกกระถาง6นิ้วขึ้นไปค่ะพี่ๆนี่ มาเป็นแบบเป็นใบๆแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ ร่อนเอาพวกเศษดินออกเหมือนกัน
แล้วก็เลือก
แล้วก็เลือกเอาออกนะคะ
ใบ
นี่นะคะ ใบก้ามปูเราไม่ได้หมักนะ มันย่อยเองตามธรรมชาตินะคะ ก็คือเราเอาโกยลงมาจากรถก็คือทิ้งแบบเป็นกองๆแบบนี้เลยค่ะ ทิ้งมาแบบเป็นกองๆแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่คือคลังแสงค่ะพี่ๆคลังแสงใบก้ามปูค่ะนี่นะคะ เราก็จะมาเลือกมานั่งคัดกันอยู่ตรงนี้ เขาย่อยเองนะคะ พี่ๆเขาย่อยเองนะ ถ้าเกิดดีที่สุดคือหน้าฝนอะก่อนหน้าฝนพี่ๆเอามากองนะคะพอมากองเสร็จหน้าฝนเนี่ยพอเวลาฝนตกเนี่ยยิ่งย่อยเร็วค่ะพี่น้องจะย่อยเร็วมาก กราบขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่รับชมคลิปแป๊บนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะคะ ฝากช่องบ้านสวนพวงทอง99ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ